อยู่ข้างในนี้แหละ เนี่ย เป็นน้ำเยิ้ม ดูดิ กินหมดเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหม แหว่งไหมครับ ตัวใหญ่มาก เนี่ย คือคนสวนน่ะ ต้องดูนะครับ คนสวนต้องดู เราเป็นเจ้าของสวนเนี่ย เจอตัวก็ฆ่าได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสงสาร สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเนียมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาอัปเดตทุเรียนสวนแม่สินกันนะครับ ใครที่ติดตามกันมาตั้งแต่หลายๆเดือนก่อนแล้วนะครับ ที่เป็นสวนแบบปลูกระยะชิดมีกำแพงรอบๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูว่าสภาพต้นเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็ใบเป็นยังไง ใครที่แก้ไขตามมาตั้งแต่ต้นนะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้สภาพทุเรียนอ่ะน่าจะสวยประมาณนี้นะครับ ขนาดดินแปลงนี้เป็นดินที่เอาดินก้นบ่อ ดินเหนียวเลยนะครับ เป็นดินเหนียวเอามาถมหน้าดิน แล้วก็ปลูกนะครับ ทำให้มันทุเรียนโตได้ไม่ดีนะครับ แต่มาดูตอนนี้นะ ดูโครงสร้างของต้นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นต้นที่ใบเนี่ยแทบดูไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาฉีดยาฆ่าหญ้าด้วยนะครับ หญ้ารกแล้วผมก็เลยจะมาฉีดยาฆ่าหญ้าให้ เหมือนทุเรียนต้นเตี้ยไปเลยนะครับ เห็นไหม พอใบเขาออกมาเต็มเป็นพุ่มเป็นพุ่มเลย เนี่ยอย่างต้นเนี้ย <coughs> ดูเหมือนจะไม่โต ก็กลับมาใบเขียว ต้นนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับ ดูเหมือนจะไม่โตเนี่ยก็กลับมาใบเขียวได้ ดูใบ เดี๋ยวไปดูข้างในต้นกัน ฟื้นหมดแล้วนะครับ สวยแล้ว นี่เห็นไหม เอ้า ต้นนี้น้ำเยิ้ม น่าจะมีหนอนนะครับ นี่นี่นี่ เห็นไหม โอ้โห ต้นนี้หนอนเพียบเลย ดูต้นนี้จากจะตายนะครับ กลับมาฟื้นเลยนะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยเป็นพุ่มสวยเลยนะครับ เห็นไหม ใบไม่มีปัญหาแล้ว เรื่องของใบที่เป็นเชื้อรา ใบที่เป็นใบไหม้ ใบอื่นๆเนี่ยหายหมดแล้วนะครับ ต้นนี้เนี่ยน่าจะโดนหนอนเจาะ เห็นไหมครับ ดูความข้างบนเขาไม่สดใส ข้างล่างนี่สวย คือไอ้เรื่องหนอนเนี่ย มันต้องให้คนดูแลสวนดูแลนะ เห็นไหม นั่นน่ะ เห็นรอยไหมครับเนี่ย พอโดนหนอนเจาะข้างบนมีปัญหานะครับ แม่ อันตรายนะครับ เนี่ยต้องดูทุกต้น ต้นไหนที่ยอดมันมีปัญหาใบสีซีดๆอ่ะ เข้าไปเช็คเลยนะครับ หนอนเจาะต้นแน่ๆ คือไอ้ที่จริงเนี่ย คนดูแลสวนต้องดูให้นะครับ เรื่องของหนอน เพราะว่าผมเนี่ยก็เข้ามาจัดการ เข้ามาช่วยเนี่ยนานๆนะครับ นานๆเข้ามาที หลายๆวันเข้ามาบางทีมันก็ไม่ได้เห็นปัญหาภายในสวนเลยนะครับ คนที่มาให้น้ำทุกวันมาดูแลสวนทุกวันนะครับ นั่นนะต้องเป็นคนดูนะครับ ต้องช่วยกันเนี่ยยอดก็ออกแล้วนะครับ เห็นไหมโอเคหมดแล้วนะครับ สวยหมดแล้วนี่สีใบ สีเข้มเลย เดี๋ยวขึ้นปุ๋ยทางใบสักรอบนึงฉีดปุ๋ยทางใบสักรอบนึงนี่เขียวเลยนะครับคอยดูนี่ เดี๋ยวลงธาตุรวมบวกแมกนีเซียมเข้าไปนะครับ หรือไม่ก็ธาตุรวมเดี่ยวๆไปเลย ผมก็ว่าจะลงธาตุรวมให้เดี๋ยวรอฝนออกก่อนนะโอ้โห สวยมากนะครับ นี่ดูแต่ละต้น ไปเดี๋ยวผมจะพาเดินไปเจาะหนอนดูนะครับไปเจาะหนอนดูว่าเขาเจาะหนอนออกยังไงเนาะไปเดี๋ยวไปกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าหนอนเจาะเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ส่งผลอันตรายไหมอันตรายนะครับเข้าแก่นในต้นอาจตายได้ เนี่ย โอ้ย อันที่จริงเนี่ย เราต้องหมั่นตรวจสอบดูนะ เนี่ยครับพยายามเลย อยู่ข้างในนี้แหละเนี่ยเป็นน้ำเยื่องดูดิกินหมดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมแหว่งหมดเลยเนี่ยคือโดนตัดท่อน้ำเลี้ยงไป เกือบครึ่งต้นแล้วนี่เห็นไหมครับตัวใหญ่มาก เนี่ย คือคนสวนน่ะต้องดูนะครับคนสวนต้องดู เราเป็นเจ้าของสวนเนี่ยเจอตัวก็ฆ่าได้เลยนะครับไม่ต้องไปสงสาร ออกไปแล้วหนึ่งตัวแล้วก็ทำความสะอาดออกนะนี่แกะออกให้หมดเลย อันไหนที่มันเน่าๆไปเปื่อยๆเนี่ย แล้วก็เอายาเชื้อรามาทานะครับยาเชื้อราที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น ตัวไซมอกซานิน ผสมกับเมนโคเซปนะครับที่ผมเอามาทาแผลเป็นประจำเลย มันช่วยได้นะครับช่วยได้ทำให้แผลแห้งไวมากแล้วก็ไอ้น้ำเยิ้มๆซึมๆเนี่ยก็จะหายไป โอ้นี่กินนานมากนะครับนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เนี่ย ห่างหายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เลยเนี่ยไม่เข้ามาดูสวน โอ้โหนี่เห็นไหมครับนุ่มๆเนี่ยใช่หมดเลยเราก็ต้องเจาะไปเปิดออกไป แกะออกทำความสะอาดให้เขาซะเนี่ยก็จะมีหนอนตัวเล็กๆชอนชัยเต็มไปหมดเลยนะ ก็ เกือบเข้าแก่นแล้วนะฮะ มันเข้าได้นะครับมันเข้าได้นะอย่าว่ามันไม่เข้า มันเข้าได้ ดูดิดูรอยมันทำลายไป หนึ่งรูเนี่ยก็จะมีหนึ่งตัวนั่นแหละครับ หนึ่งรูก็จะมีหนึ่งตัว แต่ถ้าเกิดมันมี รูไปอีกเราก็ต้องเจาะหาไปอีกตามไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละทำสวนทุเรียนมันต้องอย่างนี้นะครับ เราจะทำแบบดูแลแบบปล่อยปละละเลยไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลย เดี๋ยวเราก็จะมาบ่นทีหลังว่า เอ๊ะ ทำไมทุเรียนเราไม่สวยจังเลย ทำไมทุเรียนสวนอื่นเขาสวย แตกยอดดีจัง เนี่ยแหละ ปัญหามันก็คือ ไอ้พวกนี้แหละก็มีส่วนนะครับ ปาดออก ปาดออก ทำความสะอาดออก ดูให้รอบนะครับ ดูให้รอบ นี่ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยประมาณนี้แหละ ไม่ต้องปาดออกเยอะก็ได้นะครับ ไม่ต้องปาดออกเยอะก็ได้ เดี๋ยวนานๆไปเขาก็จะหุ้มนะ พวกนี้ก็จะหุ้ม ดูฝั่งนู้นกันหน่อย มีอีกไหม เดี๋ยวขอตัดแขนงออกก่อน แขนงพวกนี้ผมก็จะรอแต่งทีเดียวนะครับ รอแต่งทีเดียว รอให้ใบมันตันก่อน โอ้โห ข้างบนเพียบเลย เนี่ย เดี๋ยวดู ที่มันเป็นนุ่มๆเนี่ย โดน นี่เป็นทางที่เข้ามา ตัวเดียวนะครับ น่าจะเป็นตัวเมื่อกี้นี่แหละ ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ โอ้โห มีตัดทุเรียนผมนะเนี่ย ผมไม่ได้เตรียมมามีดมาด้วย ผมนึกว่ามันจะไม่มีปัญหา เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมรอย เนี่ยเขาเข้ากินตั้งแต่นี่เลย รอบต้นแล้ว อ้าว ข้างล่างหมดไปหนึ่งตัว ดูข้างบนต่อนะครับ ถ้าต้นไหนมันมี มันก็จะมีแบบเนี้ยหลายตัวนะครับ มีหลายรู ส่วนไอ้ตัวแม่มันที่มาไข่อะผมก็ไม่รู้นะว่าแม่มันเป็นตัวยังไงนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยเห็นตัวแม่มันมาไข่นี่ เดี๋ยวดูรูนี้ดูนะครับ เราเคาะดูนุ่มๆ โอ้โหเนี่ยเสียงนี่ใช่หมดเลยนะครับนี่ แถวเนี้ย ปาดเลย เนี่ยเห็นไหม โอ้ย นี่ตายไปแล้วนะครับนี่ <laughs> ไส้แตกเลย โอ้ทีเนี้ยก็จะชะงักไปอีกนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยกำลังจะฟื้นมาสวยๆเนี่ยก็จะชะงักอีกนะ กว่ามันจะสร้างท่อน้ำเลี้ยงได้เนี่ย กว่ามันจะแผลมันจะหุ้มเนี่ยมันก็จะชะงักไปอย่างเงี้ยแหละนะครับ คือครั้งแรกที่ผมเข้ามาสวนเนี้ย ครั้งแรกเลยมันนี่แหละ ปัญหาคือหลักๆเลยคือหนอน ก็หนอนนะครับ ผมก็มาแก้ไขปัญหาเรื่องหนอนออกให้ ก็หายไปช่วงหนึ่งต้นก็โอเคขึ้นมา มาเสริมปุ๋ยเสริมอะไรอีก เดี๋ยวดูตรงนี้อีก มีอีกไหม มีแน่ๆนะครับ มีแน่ๆเนี่ย มีนุ่มๆอย่างเงี้ย รอยยังใหม่อยู่เลย น้ำยังเยิ้มอยู่เลย แถวนี้แหละนะครับ น่าจะอยู่ในนี้แหละ โอ้โห รอบแล้ว ถ้ากิ่งไหนโดนหั่นรอบแบบเนี้ย เราก็ต้องตัดออกนะ นี่ อ้าว ตายเรียบร้อยนะครับ จิ้มออกไปเลย นี่ ตัวเห็นไหมครับ นี่ นี่แหละ นี่แหละ ตัวของหนอนอันตรายนะครับ เห็นไหม ไม่รู้มันเป็นด้วงอะไรนะ ต้นนี้สามตัวแล้วนะครับ สามตัวแล้ว เดี๋ยวรอดูอีก มันจะมีอีกไหม มองรอบๆนะครับ ฝั่งนู้นนะมีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมอ้อมไปให้ดู สามตัวแล้วนะต้นเนี้ย เนี่ยต้นใหญ่ๆเลย สวยๆเลยนะครับ ทีนี้ก็จะชะงักแหละ โอ้โห เซ็งเลยนะครับ ตัดไปนะครับ นี่รอยแรกที่เราเจาะมาเมื่อกี้ไม่มีนะครับ ดูข้างบนต่อ อ้าว เนี่ย รอยเนี้ยยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นี่ยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย ฮึบ ฮึบ น่าจะตัวเมื่อกี้ ใช่ไหม ใช่แล้ว นี่ตัวเมื่อกี้ ปาดออก ทำความสะอาดเขาซะ ไม่งั้นเดี๋ยวเชื้อราเข้าอีก อ่ะ ดูรูนี้สุดท้ายนะครับ มีไหม นี่ไง ไอ้เนี่ยเป็นรอยตัวก่อนที่ผมเจาะออกเห็นไหมครับ นี่เนื้อเขาหุ้มแล้ว เนื้อเขาหุ้มแล้ว ตัดออกให้หมด ทำความสะอาดออกให้หมด นี่ไง ตายเรียบร้อยครับ สี่ตัวนะครับ สรุปแล้วต้นนี้ ดูให้ครบ มองให้รอบ อย่าได้พลาด อย่าได้ปล่อยแม้แต่ตัวเดียวครับ ไป เดี๋ยวไปดูอีกต้นนั้น ที่เราดูกันเมื่อกี้ที่ผ่านมา นี่ต้นนี้พุ่มสวย ดูยอดเดินดีปกตินะครับ ต้นนี้น่าจะใสสะอาดข้างใน ไม่มีอะไรนะครับ ต้นนี้ นี่ เนี่ยข้างล่างสวยนะครับ สังเกตง่าย สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ข้างล่างสวยมาก ดูข้างบน นะ ยอดไม่เดินเลยนะครับ สีไม่สดใส โอ้ย มีกี่ตัวเนาะต้นนี้ เซ็งยังเลย โอ้โห เนี่ย นุ่มนิ่มหมดเลยนะครับ แน่นไง เปิดมาก็เจอเลย นี่ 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 นี่เห็นไหมครับ นี่ตัวมัน ตุย โอ้โห เสียหาย เนี่ย อีกรูหนึ่งอ่ะ ไปไหนแล้วไม่รู้ตัวเนี้ย นี่ไง น่าจะมาตรงนี้ นี่เห็นรอยไหมครับนี่ แล้วก็ปาดไปเรื่อยๆเลยนั่น เห็นไหม เป็นรูโบไปเรื่อยเลย นั่น ตัวเดียวกันเลย เนี่ยครับ นี่เป็นรอยขึ้นไปอย่างเงี้ยแหละ มันกำลังจะขึ้นข้างบนไปเรื่อยๆนี่ครับนี่ โอ้โห รอบแล้ว มันจะรอบต้นแล้วนะครับ โอเค หนึ่งตัวผ่านไป ดูข้างบน ขนมแขนงนี่ตัดออกได้นะครับ ทีเนี้ยไอ้เรื่องของการป้องกันนะครับ การป้องกัน การฉีดยาแมลงเนี่ยก็สำคัญนะครับ ฉีดยากันหนอนกันอะไรอาบต้นไว้เลยก็ได้ เดี๋ยวดูต้นนี้กัน ตัวนี้กัน มีไหม มีนะครับ นี่เห็นไหม เป็นรูโบเลย นี่ มันอ้อมไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ย ดูดิ ดูดิ ดูมันกินนะ นี่ นี่ เห็นไหม เนี่ยโผล่ออกมาแล้ว แล้วก็ โอเค น่าจะมีตัวนี้ตัวเดียว แต่มันรอบต้นแล้ว มันก็เลยดูข้างบนอะดูไม่มีราศีเลยนะครับ ใบข้างบน เนี่ยมันรอบต้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันรอบจริงๆอะมันไปไม่ได้ เราก็ต้องมาตัดยอดออก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะชะงักข้างต้นนะครับ เห็นไหม เนี่ยรอบแล้วเห็นไหม มันก็เลยเนี่ยรอบเรียบร้อยนะครับ นี่แหละ มันจะหั่นให้ขาดอย่างนี้ <laughs> นะครับ รอบแล้วเนี่ย มันก็เลยแบบข้างบนน่ะ ไม่ถูกอะไรส่งขึ้นไปเลี้ยง มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยไม่สวย เรียบร้อยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดยาฆ่าหญ้าให้เสร็จ มันน่าจะมีอีกหลายต้นหลายตัว ต้องเดินไล่ดูนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ